คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้แอดก็จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ไปแปลปริศนาตัวเลขปฏิทินจีนฉบับดั้งเดิมงวดวันที่ 1 เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ ปฏิทินจีนฉบับดั้งเดิมครับท่านผู้ชมครับก็ให้ผลงานโดดเด่นมาโดยตลอดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมที่ติดตามก็คงจะได้รับโชครับชัยไปแล้วนะครับ ปฏิทินจีน ที่แอดแปลออกมาได้เลขสี่เลขเจ็ดนะครับก็เข้ากันไปแล้วนะครับเราไปดูงวดวันที่หนึ่งเมษาครับท่านผู้ชมก็แปลไปพร้อมกับแอดเลยก็ได้ หรือว่าท่านผู้ชมจะแปลไป เป็นแนวของท่านผู้ชมที่เคยแปลมาก็ได้นะครับใจเย็นๆช่วยกันแปลช่วยกันตีไปนะครับ นี่ครับหนึ่งเมษาครับภาพนี้แอดครบมาใกล้ๆนะครับเผื่อเราจะได้เห็นกันชัดๆนะครับท่านผู้ชมครับ เราไปแปลเลยครับนี่ครับลองมุมมุมกว้างๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมุมกว้างๆเห็นเป็นอะไรบ้างครับ แอดเห็นมาอันดับแรกนะครับที่ขีดตรงนี้ก็เป็นเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับแอดจะเขียนลงไปนะครับแอดได้เห็นเป็นเลขหนึ่งแล้วก็วงกลมหนีไปไม่ได้ก็จะเป็นเลขศูนย์เท่านั้นแหละครับ เลขศูนย์ ต่อมาลงมาข้างล่างนะครับนี่ครับกว้างๆนะครับแอดเห็นเป็นเลขสองครับเรามองดูกว้างๆก่อนนะครับมีหนึ่งมีศูนย์มีสองแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรครับมองดูกว้างๆนะครับและถ้ามองดูแคบๆไปข้างในนะครับก็จะมีเลขเก้าอีกตัวครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นเลขเก้าอีกหนึ่งตัวนะครับที่มาพร้อมกับเลขสองนะครับนี่ครับมาซ้อนกับเลขสอง ถ้ามองดูไกลๆเป็นเลขสองนะครับถ้ามองดูแคบๆออกมาเป็นเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับปฏิทินจีนบางคนบอกว่าให้มองกลับนะครับมี เอฟ ซี บอกว่าให้แอดมองกลับด้วยนะครับ จะได้เลขขึ้นมาอีกนะครับไม่แน่นะครับมุมมองแต่ละคนเราไปใช้แนวทางมองมุมกลับนะครับ นี่ครับถ้ามองมุมกลับมานะครับก็จะเห็นเป็นเลขเจ็ดนะครับตรงนี้ครับเลขเจ็ดแล้วก็เลขหกนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะได้เลขเพิ่มขึ้นมาอีกสองตัวนะครับก็จะได้มาที่เห็นชัดๆก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ถ้ามองอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นเลขหกนะครับนี่ครับ ท่านผู้ชมมองเป็นเลขอะไรก็จดไว้นะครับ ใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ มองดูกว้างๆแอดตีเป็นเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขสอง แล้วก็เลขเจ็ดนะครับแล้วก็เลขเก้า เลขหกนะครับที่ผสมกันอยู่ระหว่างเก้ากับสอง เจ็ดกับหกนะครับท่านผู้ชมครับงั้นก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม งั้นก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีชัยไปกับเลขปฏิทินจีน ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปรักทุกท่านครับขอบคุณครับ